สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ บ่ายโมง 32 นาทีนะครับ มีรถไฟมานะครับ สินค้าห่อวัตถุด่วนนะครับขบวน 985 นะครับ วิ่งผ่านที่สถานีปากท่อนะครับ คลิปนี้ที่ผมถ่ายก็ตรงกับวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีปากท่อนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาชมรถไฟที่สถานีปากท่อนะครับ จะมีขบวนอะไรวิ่งผ่าน หรือเข้าจอดบ้างนะครับ มารอรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปก็เป็นรถ พิเศษสินค้านะครับ ห่อวัตถุด่วนนะครับขบวน 985 นะครับ ก็จะวิ่งจากต้นทางกรุงเทพ ไปปลายทางที่สถานีสุไหงโกลกนะครับ ก็เป็นขบวนรอบบ่ายนะครับที่จะมาถึงเป็นขบวนแรกนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีขบวนต่างๆนะครับทยอยตามกันมานะครับ บรรยากาศรอบๆสถานีปากท่อนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มากเท่าไหร่นะครับ รางที่โดนรื้อไปนี่ก็ยังไม่มีการวางนะครับ ส่วนตัวชานชาลา ทำตอหม้อขึ้นมาอย่างนี้อยู่นานแล้วนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆ FC มารอชม รถไฟไปพร้อมๆกันนะครับ ต้องหลบมาอยู่บนอาคารสถานีใหม่นะครับ แม่ฝนตก <laughs> ลมแรงอีกต่างหากนะครับต้องมายืนหลบอยู่ตรงนี้นะครับ ขบวน254เข้าจอดนะครับหลังสวนธนบุรีนะครับ อันนี้ใช้อัลสตอม4216ทำขบวนนะครับ มาพร้อมสายฝนเลยนะครับ ผู้โดยสารก็มีเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะล่าช้าอยู่สักประมาณ 20-30 นาทีนะครับ โอ้โห ฝนสาดเข้ามานะครับ ตอนนี้ รถเร็ว171นะครับกรุงเทพสุไหงโกลกยังไม่มานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปหลีกกัน ที่สถานีบ่อตะคอหรือเปล่านะครับ ไปครับออกเดินทางแล้วครับ ก็ฝนไม่ได้ตกมา ประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้ก็ได้ทีนะครับตกแรงเลยครับ ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตัวอาคารใหม่ของสถานีปากท่อก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนบ้านพักก็อยู่ถัดไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวหาที่ หลบฝนก่อนนะครับฝนสาดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทางขึ้นไปชั้นข้างบนนะครับชั้น2นะครับ โอ้ฝนสาดมายันตรงนี้เลยนะครับ ลมพัดแรงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะเหลือแค่ เดี๋ยวต้องทำชานชาลาข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่รถเร็ว171ก็น่าจะมานะครับเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะครับ ห่วงทางสะดวกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 16:14 น.นะครับฝนก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาแล้วครับวันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มานะครับแล้วผมจะกลับบ้านยังไงครับเนี่ย ถ้ามีรถไฟมาแล้วนะครับ รถเร็ว171นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ วันนี้ก็ได้ฮิตาชิ 4519 ทำขบวนนะครับ แล้วก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ ตอนแรกก็ทำเวลามาดีๆนะครับตอน รู้สึกช่วงถึงราชบุรีจะล่าช้าแค่10 กว่านาทีนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เพราะเหตุใดนะครับพอมาถึงปากท่อแล้ว ล่าช้าเพิ่มอีกตั้งครึ่งชั่วโมงนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ตอนขบวน254เข้านะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะมี ขบวน251นะครับ เข้ามาจอดนะครับที่สถานีปากท่อนะครับ ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ FC รถไฟนะครับติดตามรับชมช่องสเตชันคนบ้ารถไฟด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามให้สเตชันคนบ้ารถไฟแล้วนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ อัลสตอม 4107 นะครับ นี้ทำขบวนรถธรรมดาที่251นะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ ห่างจากรถเร็ว171 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:33 น.นะครับ ขบวน251ก็ล่าช้าอยู่40 นาทีนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ฝนก็เบาลงเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะหยุดแล้วครับ เพราะถ้าไม่หยุดก็สงสัยผมจะกลับบ้านไม่ได้แน่นอนครับเสื้อกันฝนก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็เป็นขบวนที่ไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับ แต่ผมก็ชอบนะครับขบวนนี้นะครับ เพราะว่า ช่วยเพิ่มทางเลือกของการเดินทางนะครับแล้วก็ นั่งสบายด้วยครับ ก็ไม่ทราบว่าจะไปหลีกกับ รถธรรมดาที่262ที่ บางเข็มหรือเปล่านะครับ พอดูจากเวลา เห็นว่าขบวน262จะเข้าจอดที่สถานีปากท่อประมาณ 17:09 น.นะครับ น่าจะไปหลีกกันที่บางเข็มนะครับ วันนี้ขบวน262เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็จะใช้ หัวรถจักรนะครับทำขบวนนะครับแล้วก็ลากตู้บชส.นะครับ ก็เดี๋ยวไปรอชม ตอนขบวน262มาถึงที่ปากท่อนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ โอ้โหตอนนี้พอฝนหยุดก็ แดดออกเปรี้ยงเลยนะครับ จากเย็นๆกลายเป็นร้อนเลยนะครับ ก็ไปติดอยู่บนอาคารสถานีใหม่ตั้งนานนะครับหลบฝน ตอนนี้ก็ลงมาได้แล้วนะครับ มีเสียงขอทางนะครับน่าจะเป็น ขบวนที่262นะครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ ถ้าขอทางแบบนี้ตอนนี้ก็น่าจะถึงประมาณสถานีเขาย้อยนะครับ เขาย้อยแล้วก็มาสถานีบางเข็มแล้วถึงจะมาที่ปากท่อนะครับ จะมีช่วงห่างอยู่ประมาณ2สถานีนะครับ ถ้าเกิดมีการขอทางนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ต้องออกตัวไว้ก่อนครับเดี๋ยวเผื่อมีคนมาแย้งอีกนะครับ โอ้พอฝนหยุดก็ร้อนเลยคราวนี้ <laughs> เหมือนแกล้งครับ
กางเกงแห้งแล้ว
<laughs> 262ครับ
ครับผม 262มาแล้ว
นี่ห่วงทางสะดวกก็มาแล้วนะครับ ติดตั้งห่วงเรียบร้อยนะครับ อีกสักครู่ขบวนรถก็จะมานะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ <coughs> 20 กว่านาทีนะครับขบวน262ครับ ก็ถือว่าล่าช้าไม่เยอะนะครับ เพราะปกติแล้วถ้าเป็นวันหยุดถ้าใช้หัวรถจักรทำขบวนส่วนมากจะ มีความล่าช้า ทุกครั้งครับ อย่างสัปดาห์ก่อนนู่น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ ล่าช้าเป็น100 นาทีเลยนะครับ ก็มาถึงราชบุรีมืดเลยครับ แต่เสียดายวันนั้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ถัดจากสถานีปากท่อลงไปทางใต้ก็จะเป็นสถานีบางเข็มนะครับ ประมาณ 8 กิโลครึ่งนะครับ ถ้าขึ้นไปทางด้านเหนือก็จะเป็นสถานีบ่อตะคอนะครับ ก็อยู่ประมาณ7 กิโลนะครับ ก็ป้ายเก่านะครับอาจจะดู สีสันแปลกๆไปหน่อยนะครับ อีกสักครู่ขบวน262ก็จะเข้าจอดนะครับ มาแล้วนะครับ 16:58 น.ครับ แม่มาก่อนเวลาที่คาดนะครับ วันนี้ใช้หัวรถจักรอัลสตอมทำขบวนนะครับ ที่ปากท่อก็มีผู้โดยสารขึ้น3 คนนะครับ วันนี้ก็พ่วงตู้บชส.แล้วก็ตู้ควีนแลนด์นะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ ใช้อัลสตอม 4225 ทำขบวนนะครับ ตู้ควีนแลนด์นี่ครับบันไดทางขึ้นนี่จะดู สูงสูงมากเลยนะครับ ขึ้นลงก็ค่อนข้างลำบากนะครับ อีกอย่าง ถ้านั่งตู้นี้นะครับไม่มีห้องน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปหลีกกับ ด่วนพิเศษทักษิณ31ที่บ้านคูบัวนะครับ แม่พอฝนหยุดท้องฟ้าก็สดใสเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพา เพื่อนๆ FC ไป ดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราลง ที่สถานีปากท่อแล้ว เราจะเดินทางไป ที่ไหนได้อีกนะครับ นี่นะครับ อย่างสมมุติเราลงที่ปากท่อนะครับ เราจะไปอำเภอวัดเพลงก็ ห่างจากสถานีปากท่อ 10 กิโลนะครับ ไปอำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรสงครามก็ 18 กิโลเมตรนะครับ ไปอำเภออัมพวา ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ 24 กิโลเมตร อำเภอบางคนทีของจังหวัดสมุทรสงคราม ระยะทางก็ 29 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าถ้าจะไป อำเภอเขาย้อยนะครับของจังหวัดเพชรบุรี ก็ห่างจากสถานีปากท่อ 19 กิโลนะครับ และสุดท้ายนะครับถ้าจะไปอำเภอหนองยาป้องนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรีก็ระยะทางก็ 55 กิโลเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างไกลหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นการบอกให้เรารู้นะครับว่า ถ้าเราลงที่นี่แล้วเราจะไปที่ไหนในระยะทางแค่ไหนนะครับ อากาศดีเลยครับทีนี้ครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ 17 นาฬิกาแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะไปถ่ายที่สถานีอะไรก็ฝากเพื่อนๆ FC รถไฟ รอติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ